ครับโจ้ครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวครับ
สวัสดีครับผมโจ้นะครับธนากรเสียงเพลินนะครับ นักแสดงนำภาพยนตร์ลับแลคำชะโนดนะครับ แล้วก็วันปีนี้ได้รับหน้าที่เป็น พี ดี จังหวัดสระแก้วครับมิสแกรนด์สระแก้ว สองพันยี่สิบสี่ ครับ
ครับวันนี้ก็ได้เป็นการแถลงข่าวทั้งในส่วนของการประกวดของมิสแกรนด์สระแก้ว แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องลับแลคำชะโนดรอบการกุศลเนาะอ่ะเป็นยังไงบ้างผ่านจบไปแล้ว
ครับ
สองงานในหนึ่งในหนึ่ง
โอ้โหสองงานใน
ในวันเดียว
วันเดียวตื่นเต้นครับว่างานจะออกมาประมาณไหน สุดท้ายก็ออกมาเราก็พอใจครับ เพราะว่ามีสาวงามแล้วก็นักแสดงทุกท่านให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยครับ
ตอนนี้สาวงามมีกี่คนแล้ว หกคนเหรอ
ตอนนี้มีหกท่านแล้วครับ
และต้องการรับสมัครจนปิดเมื่อไหร่เอ่ย
ใช่ ปิดวันที่สองตุลาคมนี้ครับ เพราะว่าเราจะเก็บตัวที่สาม สี่ สี่ ห้า หกตุลานี้ครับ ที่แซงชูรี่พัทยาครับผม
แล้วก็คือก็ต้องการสาวๆอีกกี่คนครับที่เป็นคิดไว้เป็น final
ตอนนี้ได้หกประมาณอีกสามคนครับ
คนเนาะ
ใช่ครับ
มีเข้ามาสมัครเยอะเลยเนาะ
ใช่ครับเข้าสมัครเยอะแล้วก็ส่วนการคัดกรองสาวงามก็คือพี่ไก่พี่ชัยไม่นัดครับ
ครับพูดถึงเอ่อสาวงามที่เข้าประกวด
ครับ
ท่านนิดนึงครับเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมา
ดูแล้ว ผู้เข้าประกวดทุกคนมีโหผมว่าปีนี้หนักใจนะดูครับสระแก้ว เพราะว่าทุกคนมีความสามารถ มี สี่ บี ที่พี่ณวัฒน์ต้องการเลยครับ Brain Body Beauty และ Business ครับผม
อืมอยากมีคำแนะนำอะไรให้กับทางผู้เข้าประกวดบ้างไหมครับ
ก็ผมอยากแนะนำผู้เข้าประกวดนะครับ ก็ผมเชื่อแหละทุกคนแบบมากันเต็มร้อย มั่นใจทุกคนสวยทุกคนครับ แค่สู้ครับ ใจสู้แน่นอน แล้วคุณจะถึงฝันครับ
อืมครับแล้วในส่วนของเรียกได้ว่าแบบการเตรียมงาน
ครับ
ของการประกวดมีความพร้อมอะไรเรียบร้อย
มีความพร้อมตอนนี้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เพราะว่าสถานที่จัดเรียบร้อยครับ แล้วก็ขออ้อนหน่อยนะครับ <laughs> อ้อนสปอนเซอร์นะครับ ใครนะครับอยากที่อยากเป็นสปอนเซอร์นะครับมิสแกรนด์สระแก้ว สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ติดต่อได้ทางเพจเลยนะครับ ก็ต้อง
เพิ่มได้อยู่
ได้เพิ่มได้อยู่ครับ
ครับผม
ครับ แล้วก็เรียกได้ว่าแบบ เอ่อวันนี้ก็แถลงข่าวอ่าพูดถึงภาพยนตร์นิดนึงว่า
ครับ
วันนี้เป็นรอบการกุศลเนาะ
ครับ
เงินเงินจากการขายบัตรจะไปทำอะไรเอ่ย
เงินจากการขายบัตรนะครับ แล้วก็คนที่ซื้อบัตรหน้างานนะครับ เราจะไปให้มูลนิธิเด็กยากไร้ครับผม ใช่ครับ
ครับวันนี้เต็มโรงเลยเนาะโอ้โหนั่งกันแน่นเลย
ใช่ครับ นั่งตรงบันไดด้วย โอ้โห เป็นภาพที่ประทับใจมากเลยพี่ครับ
ครับแล้วเดี๋ยวก็ ภาคต่อก็จะเริ่มถ่ายทำหรือบวงสรวงเมื่อไหร่
ตอนนี้ขอเป็น ความลับดีกว่าครับ เพราะว่าถ้าวันไหนที่แบบ ลงการันตีจริงๆ เดี๋ยวจะเชิญพี่ๆนักข่าวทุกท่านเลยครับ
แล้วจริงๆยังออดิชั่นอยู่ไหมครับหรือว่าจบไปแล้วออดิชั่น
ตอนนี้ส่งมาได้เรื่อยๆครับ ทางที่ ดารา casting dot gmail dot com ครับ at gmail dot com ใช่ครับ
ก็ยังยังทดสอบอยู่เนาะ
ได้อยู่ครับ
แต่เรื่องบทเรื่องอะไรพวกนี้มีพร้อมไหมหมดแล้วเหลือแค่นักแสดง
มี ใช่ครับ มีมีแค่ลงนักแสดงเสร็จแล้วเรียบร้อยเลยครับ พร้อมบวงสรวง
พูดถึงเพลง พูดถึงเพลงประกอบของภาพยนตร์ลับแลคำชะโนดได้ไหมครับ
เพลงใครร้องอะไรยังไง
เพลง อ๋อเพลงเป็นอาจารย์เจตครับ อาจารย์เจตขับร้อง เพราะมากครับผมเพลงนี้ใช่อยากให้ติดตามฟัง
อ่าแล้วแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้เราไม่ได้ร้องเหรอครับเนี่ย
ไม่ครับ ไม่ได้ร้องครับ เป็นอาจารย์เจตครับผม
อ๋อแล้วจะแล้วจะแล้วในเร็ววันนี้หรือปีหน้าจะจะมีผลงานซิงเกิลของเราเนี่ย
ใช่ โอ้ยแน่นอนครับ ปีนี้ก็มีนะครับพี่หล่อเลือกได้คิดถึงเพลงของเธอเจ้าชายนิยาย ครับผม
อ๋อมีสี่เพลงแล้วนะ
ใช่ครับ
คือแบบว่ามีเพลงใกล้ปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีวันปีใหม่แล้ว
ไม่ไม่ไม่ถึงว่าเป็นเป็นซิงเกิลที่ออกมาแบบในเปิดในปีใหม่ๆเราอะไรเงี้ย
อันนี้ก็เป็นความลับอีกเช่นเคยครับผม
ต้องติดตามดูอีกที
ใช่ครับ
แล้วไงนอกแล้วเรื่อง นอกจากงานเพลงแล้วยังมีอะไรอื่นไหมครับ
ตอนนี้ก็มีนักแสดงครับ แล้วก็เนี่ยครับ เป็นที่แบบบทบทบทบาทท้าทายมากเลย พี ดี มิสแกรนด์สระแก้ว สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยครับผม ใช่
แล้วเรียกว่าแบบยังไงเดี๋ยวภาพยนตร์ภาคสองบางบทนี่เราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
กลับมาแน่นอนครับ กลับมาแน่ จะเป็นภาคที่สมบูรณ์ของลับแลคำชะโนดครับผม
ครับก็ ฝากย้ำให้ติดตามอีกทีครับ
ครับ
ทุกช่องทาง
อยาก
ก็วัน final ของการประกวด
สิบเจ็ด ธันวานี่ครับมิสแกรนด์สระแก้ว สองพันยี่สิบสี่
ครับที่น่าจะที่
ให้พูดเลย ที่ สวนลุมไนท์ครับผมใช่ครับ
โรลมไนท์บาซ่า
ตรงนี้เอง
ใช่ครับผม
ครับก็จะติดตามทางเพจด้วยเนาะ
ครับเพจมิสแกรนด์สระแก้ว
ครับก็ ครับแล้วก็ทิ้งท้ายว่าโซเชียลมีเดียของ เราเอง
ครับ
แล้วก็เพลง
ผม
เราให้ดูได้ที่ไหน
ช่องทางที่ไหน
อยากจะเชิญชวนนะครับ ติดตามนะครับ ผลงานภาพยนตร์ลับแลคำชะโนดนะครับ ที่เพจ Facebook ภาพยนตร์ลับแลคำชะโนดครับ ช่องทาง YouTube Where Channel ที วี นะครับผม แล้วก็ผลงานของผมนะครับ ไอ จี ครับ T A N A underscore J ครับผม ครับ
TikTok
TikTok T A N A K O R N underscore J O E ครับผม
ใน TikTok เราจะเล่นแต่ตลกตลก
ใช่ตลกตลกครับ อยากให้คนดูแล้วขำตามใช่ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับโจ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับ